านแดงบ้านฟ้านะคะ สวัสดีวันอาทิตย์ค่ะ ขอเช็คสัญญาณก่อนนะคะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ ภาพชัดเสียงชัดกด1ให้นิดนึงนะคะ เช็คสัญญาณกันนิดนึงนะคะ พอดีมาอยู่ริมแม่น้ำนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ ภาพชัดเสียงชัดนะคะ กด1ให้เหล่งนิดนึงนะคะ วันนี้เหล่งมาอยู่ริมแม่น้ำนครนายกพามาชมที่ดินแปลงเล็กนะคะ รอเช็คภาพก่อนนะคะ สวัสดีค่ะกำลังเข้ามาเนาะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ ภาพชัดเสียงชัดไหมเอ่ย <coughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะที่เข้ามานะ วันนี้เหล่งพาชมที่ดินติดริมแม่น้ำนะคะเหล่งอยู่ที่ตำบลศรีนาวาอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะคะ เนื้อที่แปลงนี้คือ200ตารางวานะคะ ที่งอกเกือบเกือบ1งานนะคะ แล้วก็พาราดีมากเลยนะคะ ตารางวาละ 5,500 บาทนะคะ ไม่ใช่ไม่ใช่ ขอโทษ ขอโทษ ขอโทษผิดแปลง พารายกแปลง 2.2 ล้านค่ะ ขอโทษ ขอโทษ ผิดแปลงติดมาจากอีกแปลงหนึ่ง 2.2 ล้านค่ะ 200 ตารางวา แอดมินมองหน้าเลยนะคะ <laughs> บอกว่าลา ผิดแปลงนะคะ <laughs> ตอนนี้ สับสนอะไปมาหลายแปลง นะคะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ กด1ให้นิดนึงนะคะ ภาพชัดเสียงชัดไหมเอ่ย ใครอยากได้ที่ดินติดริมแม่น้ำนครนายกนะคะ แล้วก็แปลงไม่ใหญ่นะ อยู่ในงบ 2.2 ล้านนะ แปลงนี้เหมาะเลยนะคะ ติดริมแม่น้ำนครนายกขึ้นกับตำบลศรีนาวาอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะคะ แล้วก็ หน้าถนนลาดยางอะค่ะ ก็จะมีเซเว่นนะคะ มีปั๊มพีที2ปั๊มเลยเนาะ แล้วก็เข้ามานะคะ ก็จะมีหมู่บ้าน แล้วตรงเราก็จะมีเพื่อนบ้านในด้วยนะคะ แล้วก็ไฟฟ้าประปานะคะ มีนะคะ หน้าแปลงที่ดินก็มีไฟฟ้าประปาเนาะ เนื้อที่200ตารางวานะคะ ถ้าภาพชัดเสียงชัดนะคะ กด1ให้นิดนึงนะคะ ไม่แน่ใจสัญญาณมันเป็นอะไรเนาะ สัญญาณมันเป็นอะไรเอ่ย สัญญาณยังดีอยู่ไหมเอ่ย ขอดูคอมเมนต์หน่อยนะคะ อันนี้นะคะ อันนี้ริมแม่น้ำนครนายกนะคะ เหล่งยืนอยู่ริมแม่น้ำนครนายก แม่น้ำนะคะ กว้างกว้างกว้าง 30-40 เมตรได้เลยนะคะ เนี่ย กว้างมากเลย เหล่งกลับกล้องให้ดูนะ สักครู่สักครู่ กลับกล้องก่อน ขอบคุณค่ะพี่นิด กลับกล้องก่อนเนาะ นี่กลับกล้องให้ดูแม่น้ำนะคะ เนี่ยแม่น้ำกว้างกว้างเลยเนี่ยเห็นไหม นี่แม่น้ำกว้างมากเลยเนาะ เนี่ยแม่น้ำนครนายกนะจ๊ะ แปลงนี้จะเดินเยอะไม่ได้นะคะ เดี๋ยวสัญญาณมันจะหลุดเนาะ เราอยู่ใน ริมแม่น้ำเนาะ นะคะ นี่ริมแม่น้ำนะนี่ท้ายแปลงที่ดินเราเลยนะ ที่ดินเราติดกับริมแม่น้ำเลยนะคะ ใครจะสร้างศาลาริมแม่น้ำก็สร้างได้เลยนะ เพราะว่าที่เรายืนอยู่เนี่ย ตรงเนี้ยติดริมแม่น้ำไม่มีถนนกั้นเลยนะคะ นี่เป็นที่ดินติดแม่น้ำเลยนะ ไม่มีถนนกั้นเลยนะคะ เห็นไหม โอ้โห ใช่ค่ะเสียหนึ่ง สวยมากที่ดินติดแม่น้ำเนาะ
เห็นเดี๋ยวค่อยขยับกล้องให้
นี่เล็งอยู่ท้ายที่นะ นี่นะ นี่นะ นี่ริมแม่น้ำนะ เนี่ยกว้างจากริมตรงนู้นนะ แล้วตรงเนี้ยมันเป็นที่งอกไม่ใช่ที่หายนะ ตรงเนี้ยมันเป็นที่งอกเนาะ เป็นที่งอกริมแม่น้ำ บางแปลงก็จะเป็นที่หายนะคะ ก็คือ น้ำพัดมาที่มันจะหายออกไปเนาะ ตรงนี้จะเป็นที่งอกนะคะ นี่ใครอยากได้ริมแม่น้ำแบบนี้นะคะ แล้วก็แปลงไม่ใหญ่นะคะ 200 ตารางวาที่งอกอีกเกือบ 100 ตารางวา แปลงเนี้ยเหมาะเลย แล้วก็พาราดีดีนะคะ ยกแปลง 2.2 ล้านนะ แล้วก็ ค่าใช้จ่ายในการโอนผู้ขายออกให้ด้วยโฉนดเป็นโฉนดคุดแดงนะ ขึ้นอยู่กับตำบลศรีนาวานะคะ <laughs> ไม่ใช่จะเป็นศรีนาวาอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะคะ เหมาะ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 ที่สวยเห็นไหมที่สวยเหมาะเหมาะเหมาะเลยเนาะ ออกจากเฟรมหน่อยบังเฟรมนะคะ <laughs> บังเฟรม แล้วก็หน้าแปลงเป็นถนนหินคุกนะคะ กว้าง 6 เมตร มีไฟฟ้ามาถึงหน้าแปลง แล้วก็มีประปามาถึงนะคะ ดูกำลังเช็คสัญญาณกันอยู่เนาะกลัวสัญญาณมันหลุดค่ะ จะเดินเยอะก็สัญญาณมันหลุดก็เลยยืนอยู่ริมแม่น้ำดีกว่านะคะ เป็นยังไงคะริมแม่น้ำสวยไหม สวยไหมใครว่าสวยกด2นะคะ ใครว่าสวยกด2สวยไหมเอ่ย ใครว่าสวยกด2นะคะเราดูคอมเมนต์ก่อนนะคะ เนี่ยแล้ววันนี้บรรยากาศนครนายกดีมากเลยเมื่อเช้านะ อากาศเย็นสบายไม่ต้องเปิดแอร์นอนก็ได้นะคะลมหนาวมาแล้ว ใครมาเที่ยวช่วงนี้นครนายกก็จะได้สัมผัส ไอเย็นๆแล้วนะคะ แล้วก็ได้ใส่เสื้อกันหนาวแล้วนะคะ ถ้ามาอยู่นครนายกเนาะ หรือแปลงนี้นะคะ ใคร อยากทำบ้านพักตากอากาศแปลงนี้ก็เหมาะ หรือว่า จะเก็บไว้ให้ลูกหลานก็เหมาะนะคะ เก็บไว้ก็ได้นะ นี่เดี๋ยวเหล่ง ส่องไปที่ตัวริมถนนให้ดูนะ เดี๋ยวกลับกล้องก่อน เนี่ย อันนี้จะเป็นริมถนนนะ นี่จะเป็นริมถนน อ๋อ ใช่ค่ะ พี่นิดขอบคุณค่ะ นี่เป็นริมถนน นี่นะคะ ริมถนนน่ะ รถจอดอยู่นะคะ จะเป็นถนนหินคุก 6 เมตรนะคะ อันเนี้ยเข้ามาจากถนนศรีนาวานะคะ เข้ามาไม่ถึง1กิโลนะคะ เข้ามาแล้วก็ นะคะ เข้ามามีไฟฟ้าด้วย เห็นไหมคะ มีไฟฟ้าด้วย ตรงนี้มีไฟฟ้านะคะ แล้วก็มีท่อประปาเดินหน้าที่ของเราเนี่ย ที่เราเคลียร์ลิงไว้เนี่ยนะคะ เนี่ยที่เราเคลียร์ลิงไว้ หน้ากว้างอยู่ 24 เมตรนะคะ ยาวประมาณ 40 เมตรนะคะ อันเนี้ย 20 เมตรนะ ตรงที่เราจอดรถอยู่เห็นไหมคะ ระหว่างเสาไฟแต่เสาไฟเนี่ยประมาณ 20 เมตร แล้วก็ยาวมาประมาณ 40 เมตร อันนี้ความยาวในโฉนดนะคะ ส่วนตัวหลักโฉนดจริงๆอะค่ะ ถอยลงมาอีกประมาณ 10 กว่าเมตรนะคะ อันนี้งอทั้งหมดเลย เราถมอีกสัก 20-30 เซนก็จะเท่ากับถนนแล้วนะคะ อันนี้เป็นที่เดิมๆอยู่ ที่แน่นที่เดิมๆ แต่ว่าแนะนำถ้าลูกค้า ดูคอมเมนต์ก่อนนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ตรงนี้นะคะ 200 ตารางวาตามในโฉนดนะคะ 200 ตารางวาตามในโฉนดที่งอกเกือบๆ1งาน พารายกแปลง 2.2 ล้านนะ เจ้าของออกค่าใช้จ่ายในการโอนให้นะคะ ได้ที่ดินติดแม่น้ำนครนายกด้วย เหมาะสำหรับทำบ้านพักตากอากาศทำบ้านสวน ใครไม่อยากตัดหญ้าเยอะ ไม่อยากได้พื้นที่ใหญ่ อยากได้ที่ดินติดแม่น้ำตรงนี้เหมาะเลยนะคะ ใกล้เซเว่นนะคะ มีเพื่อนบ้าน มีไฟฟ้า มีประปาผ่านหน้าที่ดินนะคะ ถนนกว้าง 6 เมตรเนาะ ถนนกระทึก รถเรา ที่ดินหน้ากว้างอยู่ประมาณ 24 เมตรเนาะ ยาวประมาณ 40 เมตรนะคะ ตรงนี้ห่างจากตัวเมืองนครนายกนะคะ โลตัสนครนายกประมาณ 6 กิโลเนาะ แล้วก็เขื่อนขุนด่าน 15 กิโล น้ำตกสาลิกาประมาณ 17 กิโล แล้วก็ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต 82 กิโลนะคะ ถนนเส้นศรีนาวาเขื่อนขุนด่านเนี่ยประมาณ 1 กิโลนะคะ ก็คือถนนลาดยางข้างนอกนั่นแหละค่ะ ใครอยากได้นะคะ นี่ มาเลยมาชมที่ดินก่อนนะคะ มันสวยจริงๆนะคะพี่ มันสวยมากๆเลย ที่ดินติดแม่น้ำหายากนะคะ แปลงเล็กอะค่ะ แล้วเป็นโฉนดคุดแดงด้วยเนาะ เป็นโฉนดคุดแดงเผื่อใครตามหาอยู่เนาะ เนี่ยของเราก็คืออยู่ตรงที่เราตัดหญ้าไว้อยู่ตรงรถสีขาวจอดอยู่นะคะ พารานะคะ พารายกแปลง 2.2 ล้านนะคะ 2.2 ล้าน พาราดีนะคะ ได้เกือบ300 วาเนี่ย 2.2 ล้าน แล้วที่ติดแม่น้ำนครนายกด้วยนะคะ เดี๋ยวเล็งหันกล้องไปดู ธรรมชาติแบบสุดๆเลยนะคะ หันแผนกล้องให้นะคะ นี่นะคะ อันนี้แม่น้ำนครนายกนะคะ ติดกับที่ดินของเราเลยนะคะ เนี่ย ใครอยากได้ที่ติดแม่น้ำยกมือขึ้นนะคะนี่ แบบนี้นะ สวยๆแบบนี้เลย นี่คือแม่น้ำนครนายกนะคะ ไม่ใช่ที่ติดคลองนะ เป็นแม่น้ำนครนายกนะคะ อยู่ฝั่งศรีนาวานะคะ ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งศรีนาวานะ ใครอยากได้แมลงหวี่ก็กวนใจเราเหลือเกิน ก็ตอมนะ <laughs> มีตัวเดียวเนี่ยจะไปตอมหน้าตอมแว่นอยู่ไหนคะแมลงหวี่ตัวเนี้ยตัวเดียว นะคะ ที่จะแบบสายหน้าบ่อยๆ ก็คือแมลงหวี่มันมาค่ะตอมหน้าอยู่ สวยค่ะตรงนี้นะคะ แต่ข้างถนนข้างหน้ามันจะเป็นหินคุกอะค่ะ แต่ว่าถ้ามีคนมาอยู่เยอะๆอะค่ะ เดี๋ยวถนนมันจะขยายมาเรื่อยๆค่ะ แต่หินคุกของเราก็วิ่งได้สบายนะคะ ช่วงหน้าฝนเหล่งก็ วิ่งใช้ทางตรงนี้ก็ใช้ประจำนะคะ โอเคเลยอะร้านของชำก็มีเข้ามามีร้านของชำมีร้านอาหารอยู่นะ แล้วใกล้เซเว่นนะหาเซเว่นแค่1 กิโลเอง ติดแม่น้ำนครนายกแบบนี้นะคะ นี่เหล่งบังอยู่หลังเหล่งนะ แต่นั่นแดนนี่อันนี้คือแม่น้ำนครนายกเหล่งบังอยู่นี่ อันนี้คือแม่น้ำนครนายกนะคะ นี่พอ เข้ากล้องปุ๊บบังแม่น้ำทันทีเลยนี่เข้ากล้องปุ๊บบังเลยเดี๋ยวแพนไปดูที่ แพนไปดูที่นะ
พาเดินดูวันนี้ที่งอก แฟนมาดู
เสียงอาจจะอู้อี้อู้อี้หน่อยนะคะเนื่องจากวันนี้อากาศมันเปลี่ยนนะคะอากาศมันเย็น เรา ไม่ค่อยชินกับอากาศเย็นส่วนใหญ่จะชินกับอากาศร้อนพอมาเย็นอากาศลดอุณหภูมิลดลงเร็วๆอย่างเงี้ยค่ะ หวัดรับประทานเลยนะคะ นี่ แนวเขตนะคะเห็นไหม เสาสีฟ้านั่นแหละค่ะอันนี้คือแนวเขตในโฉนดนะ เนี่ยแนวเขตในโฉนดนะเสาสีฟ้าส่วนหันมา ตึ้งตรงนี้ คือที่งอกนะ ตึง ยกแปลง 2.2 ล้านค่ะอันนี้คือที่งอกนะ เหล่งแพนไปนะ ตึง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  นี่ที่งอกหมดเลย ตึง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  เห็นไหม เห็นไหมที่งอกเยอะมากเยอะจริง เดินไปเยอะสัญญาณก็จะหายอีกแต่ลองเดินดู เดินดูนะคะ สัญญาณหายบอกกันด้วยนะคะ บอกกันด้วยบอกเหล่งด้วยนะ ถึงจะพาดูกลัวไม่เชื่อเนื้อที่ตามในโฉนด200ตารางวาค่ะแล้วก็ที่งอกเกือบหนึ่งงานนะเดี๋ยวเหล่งเดินไป พาไปดูนะ ของเราเนี่ยที่ตัดหญ้าไว้อะหน้ากว้าง24เมตรนะคะ เห็นไหมเสาไฟต่อเสาไฟอะความกว้างของแปลงที่ดินอะมันสวยค่ะรูปทรงสี่เหลี่ยมสวยเลย24กว้าง24ยาว40เนี่ย สี่เหลี่ยมแบบสวยๆเลยนะคะรูปแปลงในโฉนดสวยเลย นี่หันปุ๊บนี่เห็นไหมอันนี้หมู่โฉนดนะ อะไรอยู่ในที่โฉนดละ อะไรก็แพนดูนะ เนี่ยที่เหล่งกำลังแพนอยู่ดูเนี่ย อันนี้คือที่งอกหมดเลยนะคะ ที่งอกเกือบงานนะเห็นไหม จนเป็นเสาสีฟ้าเนี่ยอันนี้คือที่งอกนะจ๊ะ โอ้ที่งอกอลังการ แล้วพาราก็ดีดีนะ200ตารางวาตามในโฉนดเนี่ยแล้วถ้าที่งอกเกือบหนึ่งงานเนี่ย พารา 2.2 ล้านนะ แล้วเป็นโฉนดคุดแดงด้วยนะรูปแปลงสี่เหลี่ยมก็สวยนะ เนี่ยไฟฟ้าก็เข้าแปลงที่ดินนะท่อประปาก็มีนะจ๊ะ ที่ไม่ค่อยได้มาไลฟ์เพราะว่าบางทีอะค่ะเจ้าของไม่ได้ตัดหญ้า เหล่งมาไลฟ์ปุ๊บเนี่ยดูภาพแปลงไม่ออกว่าแปลงมันเป็นแบบไหนอันเนี้ยเหล่งก็เลยบอกว่าถ้าใครซื้อไปอะอยากให้มันสวยกว่านี้อีก ก็ถมที่อีกประมาณ20ความสูงอีก20หรือ30เซน ค่ะความกว้างติดแม่น้ำก็24เมตรค่ะ24เมตรประมาณนะคะ แต่มันอาจจะติดแม่น้ำเนี่ยมันอาจจะดูโค้งๆนิดนึงนะคะ เนี่ยที่มันก็โค้ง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 หน่อยหนึ่งนะแต่มันก็คือ24 เมตรเพราะว่าเนี่ยเสาฝั่งนี้นะคะ ลูกค้าได้กอไผ่ไป1กอ เนาะได้ต้นไม้เนี่ยต้นไม้ใหญ่ๆเนี่ย ไปอีก2-3 ต้น2ต้นนี่ท้ายแปลง นะลูกค้าได้กอไผ่ได้ร่มได้เงานะ อย่างน้อยได้ไปลูกค้าก็ได้หน่อไม้กินแล้วล่ะค่ะ กำไรตรงนี้แหละได้หน่อไม้นะ อันนี้ต้นอะไรนะ ติดกับกอไผ่อะฮะ ถามผู้เชี่ยวชาญให้ต้นไม้ก่อน อ๋อมีต้นอะไรมั่งอะ อ๋อมีกระท้อน ฮะ กระท้อนมีมะไฟ มีไผ่ อ๋อลำไยป่าหรือ โอ้นี่ ลูกค้าได้ของแถมนะ ได้ไผ่นะตัดต้นไผ่ไปใช้งานได้ได้หน่อไม้นะ ได้กระท้อนไว้กินนะคะ ได้มะไฟด้วยโอ้โห ใครมีกำลังนะคะจับไปเถอะซื้อไว้เถอะ เนาะ เหมาะ เหล่งก็ไม่ค่อยได้ไลฟ์บ่อยนะนานๆเหล่งมาไลฟ์ทีนึงแปลงที่เหล่งไลฟ์อ่ะเชื่อเหล่งเถอะเหมาะอาทิตย์ที่แล้วจำได้ไหม ขอเมาส์หน่อยอาทิตย์ที่แล้วแปลงทางขึ้นน้ำตกจำได้ไหม ขายไปแล้วน่ะแปลงนั้นน่ะขายไปแล้วน่ะ โอนไปเรียบร้อยแล้วน่ะ แปลงนี้เหล่งมาไลฟ์นะใครชอบจัดเลยนะแล้วจะหาว่าเหล่งไม่เตือนน่ะ เอาบอกไว้ก่อนน่ะ เมื่อไหร่ที่มาไลฟ์คือมันของดีนะคะ มันเป็นของดีนะ เนี่ยถมสักประมาณ30 เซนได้อยู่แปลงเนี้ยถมหน่อยสวยเลย เดี๋ยวหามุมเหมาะๆก่อนเนาะ ตอนนี้กำลังเดินอยู่มันอาจจะ ตึกตักตึกตักหน่อยนะจ๊ะ เดี๋ยวก่อน ชืบ นี่ ถนนหินคุก เห็นไหม ในถนนหินคุก6 เมตรนะกว้าง เห็นไฟฟ้าไหม ไฟฟ้ามีนะ ประปาท่อประปาก็มีเห็นไหมเห็นไหมมันท่อไหม นี่ โอ้โห แบบนี้ หาได้ที่ไหนเนี่ย นู่นน่ะ นู่นที่200 วาทำไมมันกว้างขวางใหญ่โตนะ นู่นน่ะไปถึงกอไผ่นะ เห็นไหม โอ้โห หาไม่ได้อีกแล้วนะแบบนี้นะ โอ้เพื่อนบ้านก็มี แล้วลูกแปลงก็สวยนะคะ นี่ของเราก็คือแปลงที่เราตัดหญ้าไว้นะ ตัดหญ้าไว้ อันนี้คือแปลงเรานะจ๊ะ นี่ถนนหินคุก สวยเลยนะเห็นมาเพื่อนบ้านเยอะเลย เห็นหลังคาเพื่อนบ้านนะ มีร้านค้าเนี่ยเข้ามามีร้านค้ามีอะไรเต็มไปหมดเลย ไป1 กิโลมีเซเว่นมีพีที แล้วก็ไปอีกสักหน่อยมีปั๊มปตท.นะ มีร้านค้าร้านอาหารด้วย ไปโลตัส ไปโรงพยาบาลนครนายกแค่6 กิโลเองนะคะ ส่วนไปเซเว่นเนี่ย1 กิโล ไปเขื่อนขุนด่าน15 กิโลนะคะ นี่ ใครตามหานะคะ แปลงติดแม่น้ำเนาะ นี่แปลงนี้เหมาะเลยนะคะ เดี๋ยวก่อนกลับกล้องก่อน โอ้แดดก็มาน่ะ นี่ เห็นไหม นี่เดินมาเองนะคะ นี่แบกกล้องเดินมาเอง เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม เห็นไหมโอ้โห สวยงาม พระราม8เลยนะ สวยนะ สวยนะ ติดแม่น้ำด้วย เป็นหินคุกมานะ ถนนแน่นอยู่นะคะ ถนนดีนะ ถนนแน่นนะ เป็นหินคุกก็แน่นนะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีคนที่เข้ามาใหม่ทุกท่านนะคะ สวัสดีนะ วันนี้อยู่กับแปลงริมแม่น้ำนะคะ ริมแม่น้ำนครนายกนะ นี่สวยงามนะคะ พามาชมนะ เดี๋ยวหาว่าโกหกนะ ไม่มีสาธารณูปโภคนะ อันนี้ประปานะ มีประปา ท่อสีฟ้านี่ประปา อันนี้ เสาไฟฟ้าเนาะ แล้วที่เราดีนะ ไม่ติดทางสามแพร่งนะคะ เดี๋ยวใครมองรูปแปลงไม่ออกไม่ติดทางสามแพร่งนะ เลยทางสามแยกมานะ ไม่ติดสามแพร่งนะ เราไม่ซื้อที่สามแพร่งอยู่แล้วนะ ใกล้เซเว่น1 กิโลเอง ไปดูริมแม่น้ำกันอีกไหม ไปไหมคะ ไปอีกเนาะ ไปเดินไปดูริมแม่น้ำกันอีกรอบหนึ่ง แล้วเหล่งก็จะลงไลฟ์ละ นี่ ใครชอบนะ มาเอาเลยนะ แปลงที่ไหนไลฟ์นะมันจะคือแปลงที่มันว้าวก็เลยมาไลฟ์ให้ชมนะคะ แปลงที่แล้วก็ วันเดียว ลูกค้ามาดูชอบจองโอนไปแล้ว แปลงนี้คาดว่าอีกไม่นาน บางทีกว่าจะถ่ายกว่าจะตัดคลิปลงไปเนาะ กว่าลูกค้าจะเห็นนะคะมันใช้เวลาเยอะเนาะ เอาไลฟ์เนี่ยแหละค่ะ เร็วที่สุดเนาะ เหล่งก็ไลฟ์ทีหนึ่งไลฟ์นานนะประมาณ30 นาทีได้ เนี่ยบรรยากาศมันดีข้างหลังก็มีต้นไม้ด้วยมีกอไผ่ มีกระท้อน มีมะไฟน่ะ ถ้าที่งอกอีกเกือบหนึ่งงาน เนี่ยเราจะปลูกบ้าน ด้านหน้านะคะ ปลูกบ้านด้านหน้าท้ายจะทำศาลา ริมแม่น้ำด้านหน้าก็จะทำสวนผลไม้แล้วก็ทำรั้วไว้ ถ้าสวยๆก็รั้วคาวบอยนะคะก็จะเป็นบ้านสวนคาวบอยแต่ถ้าสมมุติเอาแน่นหนาหน่อยก็เอาเป็นรั้ว คอนกรีตหรืองบน้อยก็รั้วลวดหนามก็ได้นะจ๊ะ อันนี้ขึ้นอยู่กับงบของลูกค้า ที่200 วาก็เดินเหนื่อยนะ เนี่ยหมุดโฉนดอยู่เนี่ย สีฟ้าเนี่ย หมุดโฉนด หมุดโฉนด แล้วเลยนี่ไปที่งอกหมดเลย ที่งอกอยู่หน้าแปลงเราก็ทำประโยชน์ได้นะจ๊ะทำศาลาปลูกต้นไม้อะไรได้หมดเลย แม่น้ำนครนายก เย็นเย็น เย็นมากเลย ดูดิแม่น้ำอากาศดีมาก สุดยอด ใครอยากทำบ้านสวนนะ อยากทำบ้านสวน อยากทำบ้านสวนนะคะติดริมแม่น้ำนะ หรือจะทำคาเฟ่ลับก็ได้นะ ใครอยากทำคาเฟ่ลับๆริมแม่น้ำเนาะ ร้านอาหารลับๆก็ได้นะ เดี๋ยวนี้การตลาดถ้าบอกว่าอะไรลับๆนี่จะขายดีมาทำคาเฟ่ลับๆร้านอาหารลับๆอยู่ริมแม่น้ำนะคะ นี่ใครอยากได้นะ ทวนอีกทีหนึ่งที่ตามในโฉนดเนี่ย200ตารางวา แล้วก็ที่งอกเกือบๆ1งานพลายกแปลงคือ 2.2 ล้านแล้วก็ กำเงินมา 2.2 ล้านจบเลย เพราะว่าทุกค่าใช้จ่ายเจ้าของออกให้หมดนะคะเป็นโฉนดคุดแดงนส4จพิกัดขึ้นอยู่กับตำบลศรีนาวาอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะคะ อยู่ห่างจากถนน ศรีนาวาขุนด่าน1 กิโลเองข้างหน้านะมีเซเว่นมีร้านขายของนะคะแล้วก็มีปั๊มพีที2ปั๊ม แล้วก็ไปอีกสักหน่อยก็จะเป็นปตท.ศรีนาวานะคะ มีร้านอาหารเยอะริมเนี้ยก็จะมีร้านอาหารด้วย ไปเที่ยวเขื่อนขุนด่านก็ได้นะไปเที่ยวน้ำตกก็ได้น้ำตกสาริกาไปเที่ยวได้ ลมเย็นเลยดูลมพัดผมปิ้ว เดินที่2งานเนี่ยเหมือนเดินที่2ไร่เลยนะคะ แล้วเหล่งจะลงไลฟ์แล้วนะคะใครชอบนะทักมาเลยนะคะตามหน้าโปรไฟล์นะ หรือบ้านดำอ่ะเห็นที่เหล่งขึ้นสติกเกอร์ไว้อ่ะทักตามนั้นได้เลยนะคะ บ้านสีแดงบ้านสีฟ้าจะมีที่ติดต่อไว้อยู่นะคะทักมาได้เลยเนาะ เดี๋ยวจะหาว่าไม่บอกนะว่ามีที่ดีๆแล้วไม่บอก พารา 2.2 ล้านค่ะ พี่พรทิวา 2.2 ล้านนะตามในโฉนดคือ200ตารางวาที่งอกอีก100ตารางเกือบ1งานอ่ะก็เกือบ100ตารางวา นี่ อยากกระโดดน้ำจังเลยแต่ว่ามันเป็นหน้าหนาวนี่แหละ มันเป็นหน้าหนาวนี่กระโดดไม่ค่อยได้หน้าหนาวหนาวน้ำเย็นค่ะ น้ำนี่ไม่ได้น้ำแบบนิ่งนะน้ำไหลตลอดเลยนะคะ น้ำจะไหลไปตลอด น้ำไม่เน่าน้ำแม่น้ำนครนายกก็จะเป็นน้ำไหลน้ำไม่เน่านะคะแล้วที่ตรงนี้เป็นที่งอกนะคะไม่จะเป็นที่หายไม่ต้องทำเขื่อนก็ได้นะเพราะว่ามันเป็นที่งอก บางแปลงมันเป็นที่หายลูกค้าจะต้องกั้นพนังน้ำพนังหรือว่าเขื่อนอะไม่ให้ที่เราหายแต่ตรงนี้มันเป็นที่งอกเราได้ที่งอกมาเกือบหนึ่งงานนะ เดี๋ยวเหล่งจะลงไลฟ์แล้วนะคะใครอยากดูคลิปนะไปดูบ้านแดงนะคะเดี๋ยวเหล่งจะทำคลิปไว้ให้ดูนะคะก็จะมีช่องภาพมุมสูงไว้นะหรือใครอยากนะชมที่ดินก็ ติดต่อมาเหล่งมาได้เลยนะแล้วเหล่งจะพาชมที่ดินนะเหล่งไม่ส่งพิกัดให้นะคะเหล่งพาชมเนาะ ต้องขออภัยนะคะถ้าขอพิกัดนะไม่ได้ส่งให้เนาะถ้าอยากชมก็ ติดต่อมาเลยคอนแทคติดต่อมีเยอะแยะไปหมดถ้าอยากรู้จักกันจริงๆอ่ะติดต่อเหล่งติดต่อง่ายมากจริงๆติดต่อง่ายนะคะ หาตัวง่ายหาตัวไม่ยาก เหล่งจะลงไลฟ์นะคะ ถ้าใครสนใจก็ทักมานะ โอเคเหล่งลงไลฟ์แล้วนะคะสวัสดีค่ะ